มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี
สวัสดีครับ ผมนายวีรภัทร แซ่ด่าน นายกองค์การนักศึกษาภาคปกติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ สำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผมก็เข้ามาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกที่เข้ามาอยู่ก็พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ได้เข้ามาเป็นอนุกรรมการขององค์การนักศึกษา ก็มีส่วนร่วมตั้งแต่กิจกรรมในครั้งแรก ในเรื่องของการเข้ามาถวายพระพร ในเรื่องของการเข้ามาพิธีไหว้ครูจำได้เลยครับ ตอนนั้นเราเข้ามาเราก็เข้ามาเพียงแค่เป็นการร้องประสานเสียงสนับสนุนงานของมหาวิทยาลัยในการขับร้องเพลงในพิธีไหว้ครู เข้ามาได้ระยะหนึ่งช่วงนั้นเป็นสถานการณ์โควิด ก็เรียนออนไลน์บ้าง แต่ว่าเราก็ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยร่วมกับพี่ๆผู้นำนักศึกษา ประสบการณ์ที่ได้เข้ามาในส่วนนี้ก็ได้เห็นว่าพวกเราเนี่ยพยายามที่จะมีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่น เราเห็นว่าสังคมมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็พยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ช่วงนั้นผมจำได้ว่ามีสถานการณ์เรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราก็ไปร่วมกับทางมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี ร่วมกับทางชมรมนักศึกษาอาสากู้ชีพกู้ภัยมรส ลงพื้นที่กันไปทำกิจกรรมกับชุมชนนำเอาข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับการจากการบริจาคบ้าง ได้รับจากการ ระดมทุนจากนักศึกษาบ้าง เข้าไปมีส่วนร่วมกับน้องๆในพื้นที่ทำให้กิจกรรมเหล่านี้นะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งท้องถิ่น มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้ละทิ้งในพื้นที่ท้องถิ่นที่เราได้จากมา เข้ามาในอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับจนได้มีโอกาสเป็นนายกการศึกษา เราก็เห็นทิศทางของมหาวิทยาลัยว่าในระยะนั้นนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนานักศึกษาได้ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ก็พยายามจะให้นักศึกษาเนี่ยครับมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม พัฒนาตัวเอง และก็พัฒนาเพื่อนๆรอบข้าง โดยทักษะวิศวกรสังคมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีการคิดมีการวิเคราะห์เชิงเหตุและผล มีการสื่อสาร มีการประสานงาน และก็ร่วมกันหานวัตกรรม เพื่อสร้างนวัตกรรมให้กับสังคม ผมก็อยู่แบบนี้มาเรื่อยๆครับ จนวันนี้นะครับได้มาเป็นนายกการศึกษา ก็เห็นมิติในการทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงมิติการทำกิจกรรมของนักศึกษาราชภัฏ ซึ่งของราชภัฏสุราษฎร์ต้องยอมรับว่าโดดเด่นในระดับหนึ่ง เพราะว่าด้วยระยะเวลาอะไรหลายอย่างทำให้เราเกิดความผูกพันการทำกิจกรรมระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ระหว่างนักศึกษาบุคลากรและอาจารย์ของมหาวิทยาลัยที่ไปในทิศทางเดียวกัน ตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม ในเรื่องของการนำเอาวิศวกรสังคมมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียน มาประยุกต์ใช้ในนอกห้องเรียน กิจกรรมเหล่านี้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยมีความที่จะรักและห่วงแหนในสถาบันอุดมศึกษา เราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปี จากวิทยาลัยครูในวันนั้นสู่มหาวิทยาลัยแห่งการสร้างวิศวกรสังคมในวันนี้ ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาศึกษา ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาชาติ และตอบโจทย์ความต้องการของสังคมในอนาคต เรื่องราวเหล่านี้นะครับทำให้พวกเราได้เกิดมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และก็ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่อไปเพื่อตนเอง และก็เพื่อพัฒนานักศึกษา ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจ เวลามีสังคมมีปัญหาอะไร เราก็พร้อมที่จะเข้าไปเผชิญปัญหาด้วยอย่างทันท่วงทีทันท่วงที อีกหนึ่งประเด็นที่ผมรู้สึกภูมิใจในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยไม่เคยทิ้งในเรื่องของปัญหาท้องถิ่นอย่างจริงจังเพราะว่า ทุกครั้งที่สังคมมีปัญหาทุกครั้งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีปัญหารวมไปถึงทุกครั้งที่ประเทศเรามีปัญหานะครับเด็กราชภัฏของเราจะออกตัวเป็นกลุ่มแรกๆในการที่จะร่วมกันร่วมแรงร่วมใจร่วมสร้างวิธีการในการหาทางออกของปัญหาเหล่านั้นเพราะนี่แหละครับคือเสน่ห์ของราชภัฏสุราษฎร์ธานีขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี พุทธทาสปราชญ์พุทธสาวกแห่งชัยยา ภูมิปัญญาเมตตาบังมหา